พวกเราพร้อมแสดงละครกันแล้ว และพวกคุณล่ะพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ณร้านอาหารแห่งหนึ่ง ดีเจกำลังเปิดเพลงตาม playlist อยู่ ในขณะนั้นเองมีนักดื่มทั้งสามเดินเข้าร้านมา
สวัสดีค่ะ
และได้นั่งลงบนเก้าอี้ที่ทางร้านได้จัดเตรียมไว้ให้
นั่งไหนดีคะเชิญก่อนได้เลยค่ะ
สั่งอาหารและเครื่องดื่มเป็นตามปกติ จากนั้นหนึ่งในนักดื่มได้เดินไปที่บูธดีเจและทำการขอเพลง
พี่ครับขอเพลงที่มีงูออกมาต่อจากเพลงนี้หน่อยครับ
ได้เลยครับน้อง
จากนั้นเพลงที่อยู่ในเพลย์ลิสต์ได้ทำการเปิดออกมา เมื่อเวลาผ่านไปไม่นาน มีนักกล้ามและเพื่อนของเขาเดินเข้าร้านมา
สวัสดีค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะ
เฮ้ย ไม่มีตาไงวะ เหยียบเท้าฉันได้ไงเนี่ย
ขอโทษนะแต่ดีไม่ผิด
เออ นั่นเด็แกเอาเท้ามาขวางทางเพื่อนฉันหรือเปล่า
ท่านแน่
แหม
มึงพูดพูด
เอ้ยใจเย็นๆก่อนค่ะใจเย็นๆก่อนนะคะ เออคนไทยใจเย็นๆก่อนนะคะเย็นค่ะ ถ้าเป็นพม่าไม่เป็นอะไรค่อยว่ากันเอาตอนนี้เชิญก่อนนะคะไปค่ะ มีโต๊ะยังคะไม่มีมาค่ะใจเย็นค่ะใจเย็นๆใจเย็นๆเชิญนั่งที่โต๊ะก่อนนะคะใจเย็นค่ะ ทานอะไรบอกเด็กๆได้เลยนะคะ
ได้ได้ได้
จากนั้นเมื่อสถานการณ์ได้สงบลง และนักกล้ามได้เดินไปขอเพลงกับดีเจ แต่ทันใดนั้นเองเพลงยังเล่นไม่จบเลย
เอ้ยน้องเบา
โอ้ว่าไงครับพี่เบ้า
พี่ขอเพลงที่มันร้อยๆวันนี้พี่จะเต้นตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยนี่
เออคือว่าพี่ครับ
มารัด playlist อย่างนี้ได้ไง เพื่อนนี่ขอก่อนอ่ะ จะอยากฟังเพลงก็บอกให้ดีเจสร้าง playlist ขึ้นมาใหม่ดิวะ
เอ้ยจัดการที่ว่าเพื่อนเฮ้ย
ได้ค่ะพ่อ เฮ้ย แกพูดจาอย่างนี้ไม่รู้หรอว่าเพื่อนฉันเป็นใคร เป็นใครวะ เพื่อนฉันดินักกล้ามจ้ะ
โดนทีเดียวก็ได้ไปอยู่ที่โพไซดอน โดนทีเดียวก็ได้ไปอยู่ที่เลบานอน โดนทีเดียวก็ได้ไปอยู่อเมซอน โดนทีเดียวผมกลับไปอยู่ที่โพไซดอนเมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เมาก็เมาก็
นี่ พวกแก จะไปนั่งตรงนู้น ดีๆ หรือให้ ฉันต้องใช้ลัคกี้ หรือโกลเด้นมัสคิล่าดีล่ะ
ยู ไอปิดร้านนี้ปะ
ไอ้ก็ว่าดี
และนอกจากลัคกี้ และโกลเด้นมัสคิล่า กลุ่ม 4 ของเรา ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ